สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP เนาะ ประจำวันที่ 12 เมษายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 0 กับ 3 1 กับ 4 เนาะ 01 02 03 04 06 07 30 31 33 34 35 37 39 เด้อ เอาให้ถึงนะ 033 132 413 014 หรือที่031 ก็ได้นะ 130 ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ จับหันเอานะ จับคู่ก็ 0330 0440 1331 1441 นะ ระวังเบิ้ล33 นะคะ143 014 อันนี้สำหรับดาวโจนส์เราเนาะ เราทำให้2กรณี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ 453 534 เนาะ